สมาคมสถาปนิกสยามผนึกกำลัง ที ที เอฟ ประกาศจัดงานสถาปนิก หกสิบเก้า งานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมและผลิตภัณฑ์ก่อสร้างใหญ่ที่สุดในอาเซียนครั้งที่ สามสิบแปด ภายใต้แนวคิด สติมา ปัญญาพร้อม ที่สะท้อนการตระหนักรู้และเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน เตรียมพร้อมก้าวข้ามไปสู่อนาคต ผลักดันทิศทางการยกระดับสถาปัตยกรรมไทยไปสู่สากล
เรามีรายการอัดแน่นเยอะมากๆนะครับ โดยโดยเฉพาะในเรื่องเรื่อง information แล้วก็เรื่องสิ่งที่เราจะ ทำในการเรียนรู้ ในการสัมมนามากขึ้นเนี่ยนะครับ รวมรวมทั้งถึงเรื่องการ continue education นะครับที่เราจะมีเพิ่มขึ้น
ครับไฮไลท์ของในงานสถาปนิก หกสิบเก้า นะครับ นอกเหนือจากทัพนวัตกรรมวัสดุก่อสร้างจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ กว่า หนึ่งพัน บริษัทนะครับ ที่จะขนมาประชันกันในงานมากกว่า หนึ่งแสน รายการนะครับ ก็ยังมีเรื่องของพื้นที่ Thematic Pavilion นะครับ ที่จะเปลี่ยนบูธแสดงสินค้าให้เป็นรูปแบบใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิม โดยสอดคล้องกับแนวทางเรื่องความยั่งยืนของทางสมาคมด้วย แล้วก็ไฮไลท์พิเศษนะครับ Palette of Material นะครับ ซึ่งจะเผยโฉมนะครับในปีหน้านะครับ อยากให้มาชมกันครับ
สำหรับไฮไลท์ในงานนี้มีทั้งนิทรรศการและกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้จากสถาปนิกชื่อดังระดับโลก รวมถึงการจัดแสดงนวัตกรรมเพื่องานออกแบบก่อสร้างครบวงจร โดยผู้ประกอบการจากนานาชาติกว่า หนึ่งพัน ราย เปิดให้เข้าชมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี